แล้วเรื่องไฟไหม้ตอนแรกอะก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่กามินจะทำ โอ้โห ตกเย็นวันนั้นอะกามินดันไปเจอ กางเกงในเก๋ไก่ โอ้โห บ้านแตกบ้านพังไม่รู้ว่ายังไงแต่กามินถือไฟแช็กไปตลอดเวลาคือเป็นคนหึงแรงอะเรื่องเอายานอนหลับให้ชาลีกินอะเรื่องจริง
เราไม่เคยอยากทำร้ายใครแต่วันนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เราคงต้องพูดชาลีไม่ได้เป็นคนเรียกให้ใครเข้าไปเลยทั้งนั้นฟังให้ดีไม่มีการเรียกใครเข้าไปทั้งนั้น เราเองต่างหากที่เป็นคนขอเขาเข้าไปเราเองต่างหากที่ไปถามเขาทุกวันไม่ได้มีการขอให้ใครเข้าไปทั้งนั้นเขาไม่ได้เป็นคนทำนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดและไม่ว่าคนไหนที่ได้เข้าไปอ่ะมันคือเราเอ่ยชื่อให้เข้าไปทุกคนเพราะเราคิดว่าเขารักน้องเหมือนที่เรารักพอเข้าไปอ่ะก็หาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวเองออกมาพูดจากผิดเป็นถูก สิ่งที่เราเข้าไปรับรู้แล้วอ่ะออกมาแล้วทำอะไรถ้าเราคือผู้ปกครองของกามินเราขอโทษแทนกามินได้ไหมเราขอบคุณชาลีที่ชาลีดูแลกามินนี่เหรอไม่รักน้องนี่เหรอไม่ดูแลน้องนี่เหรอคนไม่จริงใจบ้าอะไรกันนักหนา ไม่เคยคิดที่จะจบเลิกมโนเลิกสร้างเรื่องเลิกสร้างภาพกันสักทีนี่คือเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงยังมีอีกเยอะด้วยรับให้ได้นะถ้าพูดอ่ะ
เกมพลิกกันท่านผู้ชมโผล่คลิปเสียง MVP นะคะแฟนคลับตัวยงของกามินค่ะแฉเดือดนะคะเหมือนหนังคนละม้วนชาวเน็ตงงตาแตกร้องอ้าวที่ผ่านมาแน็กชาลีเหมือนโดนด่าฟรีหรือเปล่าล่าสุดนะคะเรื่องราวของแน็กชาลีนักแสดงหนุ่มชาวไทยค่ะกับอดีตแฟนสาวติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้นะคะอย่างสาวกามินค่ะกลับมาระอุอีกครั้งเมื่อขณะนี้ค่ะในโลกออนไลน์นะคะมีคนกำลังแห่แชร์และวิจารณ์ค่ะเรื่องของทั้งคู่อีกครั้งค่ะโดยเริ่มมาจากที่มีผู้ใช้งาน X รายหนึ่งนะคะที่ใช้ชื่อว่าชาลอต9587ค่ะได้โพสต์คลิปนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่ามาครับลองชิมน้ำจิ้มถ้วยนี้ดูว่าอร่อยไหมย้ำไว้ก่อนว่าข้อกล่าวหาโดนแก้ต่างหมดแล้วโฟกัสว่าใครพูดดีกว่าคลิปเสียงนั้นมีความยาวอยู่ที่ประมาณ2นาที20นาทีค่ะจากคลิปเต็มนะคะที่มีความยาวอยู่ที่20นาทีนะคะบทสนทนาของหญิงสาวรายหนึ่งค่ะที่มาเล่าเรื่องราวของกามินเมื่อครั้งที่ยังทำงานอยู่ที่ประเทศไทยกับแน็กชาลีนะคะในคลิปเสียงนะคะมีการอ้างถึงเหตุการณ์ค่ะที่กามินนะคะทำกับแน็กชาลีค่ะอย่างเช่นเรื่องไฟไหม้บ้านนะคะความขี้หึงที่ทำให้บ้านแตกค่ะโดยมีการเอ่ยถึงชื่อแฟนเก่าของฝ่ายชายที่เป็นระดับนางเอกด้วยนะคะแล้วก็เรื่องราวส่วนตัวค่ะซึ่งรู้มาได้อย่างไรรวมทั้งเรื่องที่ฝ่ายชายค่ะก็ขี้หึงเช่นกันนะคะทั้งยังบอกว่าเรื่องที่กามินค่ะเอายานอนหลับให้แน็กชาลีก็เป็นเรื่องจริง
อย่างนี้จะแบบไล่ตายแล้วแบบ แล้ว เรื่องไฟไหม้ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่กามินจะทำ โอ้โห คืออย่างนี้ วันที่ก่อนคืนนั้นน่ะที่ชาลีไปขายของแต่ตกเย็นวันนั้นน่ะกามินดันไปเจอ กางเกงในเก๋ไก่ กลับมาปุ๊บเอากางเกงในวางบนเตียงเลยแล้วก็ถามกางเกงในใคร อะไรอย่างนี้ก็บอกว่าชาลีก็รีบตอบว่าเป็นของเก๋ไก่ของแฟนเก่า โอ้โห บ้านแตกบ้านพังเสร็จแล้ววันนั้นชาลีไปขายของ กลับมา คือกามินก็คือแบบ ไม่รู้ว่ายังไงแต่กามินถือไฟแช็กไว้ตลอดเวลาแล้วก็ขู่ด้วยว่า จะทำอีก ถ้าชาลียังแบบอะไรหึงอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือวันนั้นน่ะพอมันไอ้นี่ใช่ไหมก็คงจะคิดว่าคงจะทำลายบางชิ้นก็คือมีเปียโนเก๋ไก่อยู่ในห้องที่เก็บสมบัติน่ะเปียโน2 ชิ้นที่เก๋ไก่ซื้อให้ มันอยู่ในนั้น คือหึงหนักมากเข้าใจไหมก็คงจะแบบ อาจจะแบบ คือมันไม่ได้เห็นใช่ก็คือพอเกิดเหตุการณ์วันนั้นปุ๊บคือชาลีก็โทรหาประกันโทรหาอะไรหลายอย่างเสร็จแล้วพอเขาเข้ามาปุ๊บแม่ง มันจะเข้าตัวแฟนตอนนั้นก็รักมากใช่ไหมก็เลยไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรเลยแต่หลังจากนั้นกามินถึงไปเช็คอยู่ตลอดเวลาแล้วขู่ไว้ด้วย จะทำอีกเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะอะไรอีกถ้าแบบชาลีแบบอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งแบบหึงวันนั้นอะหึงแบบหึงดีๆอะคือเป็นคนหึงแรงอะหึงดีๆแบบว่า ถ้าเข้าใกล้หรือแตะตัวนะทำเอามือเอากรรไกรยกขึ้นมาเอากรรไกรยกขึ้นมาแบบว่าจะตัดนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ชาลีบอกเบสว่า เบสถ้าพรุ่งนี้กูตื่นมาถ้ากูนี่ถ้ากูร้องมึงรีบเข้ามาช่วยกูนะอันนั้นนะเอาเข้าไปเข้าตู้เย็นชาลีคนจริงแต่ก็รักไงนึกออกไหมโน่คือมัน เรื่องมันแบบหึงแรงอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องความหึงหวงกามินก็หึงชาลีก็หึงหึงอะแล้วเรื่องที่บอกว่าเรื่อง ตัวยานอนหลับให้ชาลีกินอะเรื่องจริงแต่มันไม่ได้ไปบ่อยมากหรอกแต่ก็ไปจริงจนคือ
หลังจากคลิปดังกล่าวออกไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเรื่องราวทั้งหมดนะคะจะเท็จจริงแค่ไหนแต่ว่ามันก็ได้กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาอีกครั้งแล้วโดยมีคนออกมาพูดต่างๆนานานะคะสอบถามว่ามันเรื่องจริงหรอรู้ได้อย่างไรนะคะพูดให้ทัวร์มาลงอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะคะพาดพิงไปถึงคนอื่นด้วยระวังคนอื่นจะเสียหายอาจจะโดนฟ้องนะคะถึงขั้นติดคุกกันได้อาทิพูดอะไรไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดด้วยนะคะตอนนี้ทางผู้จัดการกก.เขารับรู้แล้วเรื่องจริงเพราะฟังจากปากคนที่เอาทัวร์มาลงน้องเอาผีมาด่าน้องน่ะนะหลักฐานที่ว่ามีไหมตลกดีว่ะพูดเหมือนแอบอยู่ในกางเกงในเขาเลยคลิปนี้ถ้าผู้เสียหายฟ้องมีคุกแน่นอนแล้วพาดพิงไปถึงกก.ด้วย #แบนชาลี คนพูดเรื่องนี้คือใครรู้เรื่องได้ยังไงกล่าวหากามินข้อหาร้ายแรงมากนะถ้าจริงนี่โทษหนักมากถ้าไม่จริงก็ควรจะฟ้องกลับให้เป็นตัวอย่างจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันท่านผู้ชมเรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับแรงกระแทกก็คือกามินและแน็กชาลีนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เป็นเสียงของสาวคนหนึ่งค่ะโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะได้เอามาลงค่ะแล้วก็ระบุข้อความประกอบว่าจากปากของ MVP คนหนึ่งทุกอย่างจะพังเพราะจุดๆโดย MVP นะคะก็เป็นชื่อเรียกแทนของกลุ่มแฟนคลับค่ะพ่อยกแม่ยกตัวยงของสาวกามินนะคะที่เป็นสาย support สายเปย์ค่ะโดยคาดว่าเธอคนนี้นะคะน่าจะออกมาพูดเพราะว่าความอัดอั้นค่ะท่านผู้ชมจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นภายในกลุ่มแฟนคลับด้วยกันเองค่ะทำให้เธอนะคะถูกกล่าวตำหนิหรือเปล่านะคะเพราะบางช่วงบางตอนค่ะเธอนะคะได้เอ่ยตัดพ้อถึงความรักที่เธอค่ะมีให้สาวกามินและความพยายามในการที่จะเข้าไปถามหาความจริงจากหนุ่มแน็กชาลีนะคะเนื่องจากเห็นว่ากามินนั้นหายไปค่ะเธอจึงอยากรู้นะคะว่าหายไปไหนซึ่งหากเรียงตามไทม์ไลน์นะคะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่กามินและแน็กชาลีเลิกรากันเงียบๆค่ะแต่พอไร้ moment คู่นานๆเข้านะคะจึงทำให้เกิดความสงสัยว่าทะเลาะกันหรือไม่จนเป็นที่มาค่ะให้ทั้งสองคนนะคะออกมายอมรับว่าเลิกกันไปแล้วเป็นเดือนค่ะโดยในคลิปดังกล่าวนะคะเจ้าของเสียงค่ะที่ถูกอ้างว่าเป็น MVP นั่นได้กล่าวนะคะว่าเราไม่เคยอยากทำร้ายใครแต่วันนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้กันอยู่เราคงต้องพูดชาลีไม่ได้เป็นคนเรียกใครเข้าไปทั้งนั้นแต่คนที่เป็นคนเสนอให้เข้าไปหาชาลีก็คือตนและเพื่อนอีกคนหนึ่งเนื่องจากว่าไม่เข้าใจว่าน้องหายไปไหนเพราะว่าเรารักน้องทั้งยังย้ำอีกว่าฟังให้ดีไม่มีใครเรียกไปทั้งนั้นเราเองต่างหากที่เป็นคนขอเขาเข้าไปเราต่างหากที่ไปถามเขาทุกวันไม่ได้มีการขอให้ใครเข้าไปทั้งนั้นเขาไม่ได้เป็นคนทำนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดเราบอกว่าเราไม่พูดไงจะให้เราพูดทำไมนักหนาการที่ไม่พูดของเราคือการไม่ทำร้ายใครและไม่ว่าคนไหนก็ตามที่ได้เข้าไปคือเราเอ่ยชื่อให้ได้เข้าไปทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าเขาก็รักน้องเหมือนกับที่เรารักเพราะคิดว่าการที่ได้เข้าไปฟังแล้วก็จะได้รู้กันสักทีว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นรู้เขารู้เราเราจะรู้แต่การที่มีคนเอาออกมาพูดเองโดยที่ไม่ได้ฟังจากปากเขาแล้วเราจะรู้ไปทำไมแบบนั้นมันคือการมโนไปเองแต่ถ้าเราเนี่ยได้เข้าไปแล้วแล้วเรารู้เรื่องจริงมันไม่ดีกว่าหรอแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าไปก็ไปหาแต่ประโยชน์ใส่ตัวเองออกมาพูดจากผิดเป็นถูกกลับไปต่างๆนานาเคยมีใครออกมาพูดไหมว่าได้เข้าไปเพราะอะไรก็พูดกันแต่ว่าโดนเชิญโดนเชิญโดยที่เราเนี่ยไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยเชิญบ้าบอคอแตกอะไรเป็นเรานี่แหละที่เป็นคนบอกเองให้ทักไปบอกคนนั้นคนนี้ชวนกันเข้าไปอยากให้เข้าไปทุกคนที่ได้เข้าไปคือคนที่เรารักทั้งนั้นแต่ทำไมถึงได้ออกมาทำร้ายเราด้วยถึงออกมาทำแบบนี้กับเรานี่หรอเราไม่ take action นี่หรอเราไม่ทำอะไรเลยเราออกมากันเนี่ยเรามาทำอะไรสิ่งที่เราเข้าไปรับรู้มาแล้วถ้าเราคือผู้ปกครองของกามินเราขอโทษแทนกามินได้ไหมเราขอบคุณชาลีที่ชาลีดูแลกามินทำให้ชีวิตของกามินดีขึ้นขอบคุณครอบครัวของชาลีที่ดูแลกามินเป็นอย่างดีเราขอโทษนะเราพูดได้แต่ขอโทษและขอบคุณเราผิดตรงไหนทั้งนี้ค่ะเจ้าของเสียงดังกล่าวนะคะก็ยังได้กล่าวฟาดแฟนคลับคนอื่นนะคะที่ต่อว่าเธอด้วยนะคะว่าไม่เคยคิดที่จะจบเลิกมโนเลิกสร้างเรื่องเลิกสร้างภาพกันสักที นี่คือเรื่องจริง แล้วเรื่องจริงก็ยังมีอีกเยอะด้วย รับให้ได้แล้วกันถ้าพูดอะนอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังได้กล่าวตัดพ้อด้วยน้ำเสียงที่สุดอัดอั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็สั่นเครือนะคะว่านี่หรอไม่รักน้อง นี่หรอไม่ดูแลน้อง นี่หรอคนไม่จริงใจเป็นบ้าอะไรกันนักหนา นี่คือความจริงแล้วก็เลิกเอาไปพูดกันได้แล้วนะ ว่าเรียกเข้าไปทีละคนเรียกเข้าไปฟังคำใส่ร้าย นี่แหละคือความจริง ทุกคนที่ได้เข้าไปก็คือตนเป็นคนขอให้เข้าไป ไม่ใช่คนเดียวที่รู้หลาย ๆ คนก็รู้ตนพูดบอกเขาแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่ตนบอกเขาก็รับรู้แต่ว่าเขาเนี่ยไม่เคยออกมาพูดแค่นั้นเองเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็อยากได้คำว่าตัวเองถูกเชิญ ซึ่งมันไม่จริง จะให้พูดเป็นร้อยรอบก็พูดเหมือนเดิมเพราะว่าพูดความจริง
เราไม่เคยอยากทำร้ายใคร แต่วันนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เราคงต้องพูด ชาลีไม่ได้เป็นคนเรียกให้ใครเข้าไปเลยทั้งนั้น คนที่เป็นคนเสนอให้เข้าไปอ่ะ คือเราและอลิน เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าน้องหายไปไหน เรารักน้องเรา ฟังให้ดีไม่มีการเรียกใครเข้าไปทั้งนั้นเราเองต่างหากที่เป็นคนขอเขาเข้าไป เราเองต่างหากที่ไปถามเขาทุกวันไม่ได้มีการขอให้ใครเข้าไปทั้งนั้นเขาไม่ได้เป็นคนทำนี่คือเรื่องจริงทั้งหมด เราบอกว่าเราไม่พูดไงจะมาพูดทำไมให้เราพูดนักหนา ไม่พูดของเราคือการไม่ทำร้ายใครและไม่ว่าคนไหนที่ได้เข้าไปอ่ะมันคือเราเอ่ยชื่อให้เข้าไปทุกคน ทุกคนเพราะเราคิดว่าเขารักน้องเหมือนที่เรารัก
อืม
เพราะเราคิดว่าการที่เข้าไปฟังแล้วอ่ะจะได้รู้กันสักทีว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไร รู้เขารู้เราเราจะรู้แต่การที่คนเอามาพูดเองอ่ะโดยที่ไม่ได้ฟังจากปากเขาอ่ะแล้วเราจะรู้ไปทำไมแบบนั้นอ่ะมโนไปเองอ่ะจะมโนทำไมแต่ถ้าเราได้เข้าไปแล้วอ่ะแล้วเรารู้เรื่องจริงอ่ะ มันไม่ดีกว่าเหรอ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอเข้าไปอ่ะก็หาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวเองออกมาพูดจากผิดเป็นถูกกลับไปต่างๆนานา เคยมีใครพูดไหมว่าได้เข้าไปเพราะอะไร ก็พูดกันแต่ว่าโดนเชิญโดนเชิญโดยที่เราไม่เคยพูดอะไรเลย
อืม
เชิญบ้าบอคอแตกอะไรเป็นเราเนี่ยแหละเป็นคนบอกเองว่าทักไปสิทักไปชวนคนนี้ทักไปบอกคนนี้เราอยากให้เข้าไปนะเราอยากให้พี่คนทุกคนที่เข้าไปอ่ะคือคนที่เรารักทั้งนั้น แต่ทำไมออกมาถึงมาทำร้ายเราด้วยทำไมถึงออกมาทำแบบนี้กับเรา นี่เหรอเราไม่ take action นี่เหรอเราไม่ทำอะไรเลย แล้วออกมาเราทำอะไรสิ่งที่เราเข้าไปรับรู้แล้วอ่ะออกมาเราทำอะไร ถ้าเราคือผู้ปกครองของกามิน เราขอโทษแทนกามินได้ไหม เราขอบคุณชาลี ที่ชาลีดูแลกามิน ที่ทำให้ชีวิตของกามินดีขึ้น เราขอบคุณครอบครัวของชาลี ที่ดูแลกามินเป็นอย่างดี เราขอโทษนะ เราพูดได้แต่ขอโทษแล้วก็ขอบคุณอะแล้วผิดตรงไหน ไม่เคยคิดที่จะจบ เลิกมโนเลิกสร้างเรื่องเลิกสร้างภาพกันสักที นี่คือเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงยังมีอีกเยอะด้วยรับให้ได้นะถ้าพูดอ่ะ
ใช่
นี่เหรอไม่รักน้อง นี่เหรอไม่ดูแลน้อง นี่เหรอคนไม่จริงใจ เป็นบ้าอะไรกันนักหนา
แล้วมีบางคนที่ไม่ได้ ถูกเอ่ยชื่อแต่ก็ไปแต่เราไม่อยากพูด
เนี่ยความจริงแล้วก็เลิกเอาไปพูดกันได้แล้วนะ ว่าเรียกเข้าไปทีละคนเรียกเข้าไปใส่ร้ายเรียกเข้าไปฟังอ่ะ นี่แหละคือความเป็นจริงทุกคนที่ได้เข้าไปอ่ะ ก็คือเราขอให้เข้าไป และไม่ใช่มีหรือคนเดียวที่รู้ หลายๆคนก็รู้หรือก็พูดบอกเขา ไม่ใช่ไม่บอกแต่เขาแค่ไม่สนใจในสิ่งที่หรือบอกเขาก็รับรู้แต่เขาแค่ไม่เคยออกมาพูด แค่นั้นเอง เพราะทุกคนก็อยากได้ ว่าตัวเองถูกเชิญไงเข้าใจไหม ทุกคนอยากได้คำนี้ก็แค่นั้นเองซึ่งมันไม่มีจริง ไม่มีไม่ใช่ พูดอีกร้อยรอบมันก็พูดเหมือนเดิมเพราะนี่คือความจริง
ทางนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวดราม่านะคะครั้งสุดท้ายค่ะของชาลีแล้วก็กามินนะคะก่อนที่เรื่องราวจะซาไปค่ะมันรุนแรงถึงขั้นที่เกิดแฮชแท็กแบนแน็กชาลีนะคะแล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งก็คือ saveกามินค่ะซึ่งดราม่าล่าสุดของหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็คือตอนที่แน็กชาลีค่ะออกมาชนแหลกไม่สนว่า FC ใครนะคะเปิดศึกค่ะซัด FC โนหนึ่งนะคะของกามินค่ะหลังจากเป็ดค่ะได้ร่วมไลฟ์ตี 4นะคะกับโจมณฑณีค่ะและเหล่า FC ด้อมชากามินนะคะกล่าวปกป้องกามินโต้ทุกคำครหาให้แบบไม่สนและไม่กลัวเรื่องถึงศาลค่ะเพื่อทวงคืนความยุติธรรมซึ่งเรื่องนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากที่ตอนนั้นค่ะแน็กชาลีนะคะเปิดศึกตอนตี 4ค่ะโร่ไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดนะคะกลุ่มของคุณโจมณฑณีค่ะท้าคุยเดือดนะคะไม่สนว่าเป็น FC รุ่นใหญ่นะคะจนคุณโจค่ะที่คุยอยู่กับคุณโซดาคุณเป็ดนะคะถึงกับวงแตกกันเลยทีเดียวโดยคุณโจมณฑณีค่ะอดีตผู้ประกาศข่าวแล้วก็ดีเจชื่อดังนะคะหนึ่งในคนบันเทิงที่ออกมาพูดสนับสนุนความรักระหว่างแน็กชาลีและกามินจนเรียกได้ว่าเป็น FC โนหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าเมื่อเกิดเรื่องราวดังกล่าวค่ะที่แน็กชาลีแล้วก็กามินนะคะ TikToker สาวชาวเกาหลีใต้เลิกรากันแบบจบไม่สวยจนเกิดดราม่าชาวเน็ตไทยด่าข้ามชาติถล่มฝ่ายหญิงดุเดือดแบบ non-stop โดยช่วงนั้นนะคะมีข่าวว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยได้เชิญเหล่า FC นะคะที่สนิทเนี่ยรวมถึงคุณโจมณฑณีด้วยไปที่บ้านเพื่อไปดูหลักฐานเบื้องหลังนะคะบางอย่างค่ะที่เหล่า FC ต่างพูดกันนะคะว่านี่แหละคือเหตุผลที่เลิกกันและทำให้หนุ่มแน็กชาลีค่ะต้องเชิญกามินกลับเกาหลีไปค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะหลังจากที่คุณโจมณฑณีไปที่บ้านของหนุ่มแน็กชาลีเพื่อดูหลักฐานพร้อมกับฟังเรื่องเล่าแล้วนะคะก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนค่ะอยู่ข้างฝั่งสาวเกาหลีอย่างชัดเจนนะคะกระทั่งเกิดศึก FC แบ่งแยกกันเป็น2ฝั่งค่ะ หลังจากนั้นหนุ่มแน็กชาลีก็โดนฝั่งตรงข้ามทัวร์ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะจนกระทั่งผุด #saveกามินขึ้นมาค่ะเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับกามินนะคะหลังจากที่มีหลายๆคนค่ะออกมาแก้ข่าวให้กับกามินให้รอดพ้นจากคำครหาที่ทางฝ่ายชายพูดกำกวมค่ะเหมือนชี้นำในทางแง่ลบนะคะก่อนที่จะเกิดแฮชแท็กแบนแน็กชาลีตามมาติดๆค่ะนำไปสู่การออกมาแห่แฉพฤติกรรมต่างๆของหนุ่มแน็กชาลีในอดีตนะคะที่กระทำกับผู้หญิงค่ะไม่ว่าจะที่เคยทำกับแฟนเก่าอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะและก็แฟนเก่าคนล่าสุดอย่างกามินจนฝ่ายหญิงแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมซึ่งแม้ว่าดราม่าชามโตนะคะระหว่างหนุ่มแน็กชาลีเองกับตัวสาวกามินเนี่ยจะจบลงไปแล้วก็ตามค่ะทั้งคู่เขาก็ไม่ได้มีการออกมาโต้น้ำลายกันอีกเหมือนในช่วงแรกๆที่เลิกกันนะคะแต่ก็ในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าเหล่า FC ค่ะจะยังไม่ move on นะคะพร้อมกับเปิดประเด็นใหม่ๆขึ้นมาได้เสมอค่ะจนชื่อของหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็สาวกามินเนี่ยยังคงเป็น topic นะคะที่ถูกสังคมพูดถึงอยู่ตลอดค่ะจนต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะในวันที่ 22 กันยายนนะคะหนุ่มแน็กชาลีได้ไปคอมเมนต์เดือดค่ะในไลฟ์สดของกลุ่มคุณโจมณฑณีค่ะที่กำลังพูดคุยกับ FC ของกามินนะคะอย่างคุณโซดาและคุณเป็ดค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่รับผมขึ้นคุยด้วยสิโจในนี้แหละครับเพราะคุณเป็ดมาด้วยผมจะเล่าอะไรให้เป็ดฟังคุยต่อสิในนี้ผมจะบอกให้นะว่าทุกอย่างพังเพราะโจโจทุกอย่างพังเพราะโจนะเอาทุกเรื่องนะโจโจมาคุยกันก่อนสิมีเรื่องอื่นอีกนี่โจได้เล่าหรือยังเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคุยกันสิจากกรณีที่ในไลฟ์ค่ะคุณโจมณฑณีนะคะแล้วก็กลุ่ม FC ค่ะได้มีการพูดถึงขบวนการ discredit นะคะที่ทางคุณโจค่ะถูกเพจคิงโพแดงนะคะออกมาขยี้ค่ะท่านผู้ชมแฉว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังขบวนการฟอกเงินร่วมกันกับกามินและคุณโจนะคะถูกจ้างมาทำลายคุณแน็กชาลีค่ะโดยมีการกล่าวหาว่าคุณโจนะคะมีการใช้เงินไปสร้าง user อวตารค่ะไปซื้อเพจนะคะที่พอจะมีคนติดตามอยู่บ้างจัดสร้างกลุ่มคนนะคะเพื่อปล่อยข่าวผิดๆนะคะเข้าไปถล่มด่าแน็กชาลีด้วยค่ะพร้อมกับยกตัวอย่างเพจที่โดนซื้อไปแล้วนะคะที่ชื่อ DIY V2 ที่สังเกตว่าชื่อกับสิ่งที่โพสต์นะคะไปคนละเรื่องกันค่ะหรือว่าเป็นการที่จู่ๆก็เกิดกระแส #saveกามินพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งในแพลตฟอร์ม X นะคะในช่วงนั้นก็เป็นการปั่นกระแสจากคนในขบวนการนี้ด้วยเช่นกันทำให้ทางด้านของคุณโจนะคะก็ต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองค่ะพร้อมกับปกป้องความบริสุทธิ์ของสาวกามินขณะที่คุณโซดาค่ะแล้วก็คุณเป็ดนะคะต่างก็พากันชี้นะคะว่าคำพูดที่มีการใส่ร้ายกามินต่างๆนานานั้นมันไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องเดียวค่ะขณะที่มีช่วงหนึ่งนะคะคุณโจก็ได้กล่าวทำนองที่ว่าสังคมตอนนี้เนี่ยมันกำลังป่วยหนักมากจากการฟังความข้างเดียวและใช้สื่อกล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวพร้อมกับได้มีการพาดพิงไปถึงเพจคิงโพแดงค่ะที่ในทำนองที่ว่ายังคงหาเรื่องมา discredit เธอได้ตลอดเลยซึ่งไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องเดียวซึ่งในตอนนั้นนะคะคุณโจก็ได้บอกว่าได้มีการดำเนินคดีกับเพจคิงโพแดงแล้วด้วยค่ะนอกจากนี้คุณโจก็ยังได้ชี้แจงด้วยนะคะว่าไม่เคยกล่าวหาคุณแน็กชาลีว่าป่วยจิตท้าให้ FC ของแน็กชาลีเนี่ยไปย้อนอ่านข้อความต่างๆที่ตนเคยโพสต์ได้เลยโดยในระหว่างการไลฟ์ค่ะก็มีชาวเน็ตนะคะคอมเมนต์ไปถามทำนองที่ว่าสงสารกามินแล้วไม่สงสารแน็กชาลีบ้างหรอเขาก็โดนโจมตีหนักเหมือนกันซึ่งคุณโจนะคะก็ได้สวนกลับไปนะคะว่าเขาโดนโจมตีตอนไหนคะช่วยตอบหน่อยสิแล้วไม่สงสารกามินบ้างหรอสงสารกามินบ้างไหมที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ใครรับผิดชอบตรงนี้อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของคุณเป็ดนะคะบอกว่าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนแค่อยากจะให้ข้อเท็จจริงมันกระจ่างและย้ำว่าไม่เคยคุยกับใครเป็นการส่วนตัวซึ่งด้านของคุณโซดาก็บอกว่าพวกตนเนี่ยไม่ใช่ขบวนการเราก็แค่เป็นคนที่รักน้องไม่มีขบวนการใดๆค่ะ
ใช่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฮะ ทำให้เกิดการตระหนัก ผมว่าสิ่งที่พี่โจทำไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ
ชอบมาก อ้าวใครลองมาด่าพี่ว่าพี่ทำผิดครับพี่ก็จัดไปอีกหนึ่งคดีครับ
ใช่
ง่ายๆค่ะ
ระวังนะฮะระวังนะฮะช่วงนี้นะฮะ
พี่โซดาพูดพี่โซดาพูดดีนะ
เออ
พี่โซดาบอกหนูว่า เราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ค่ะถามว่าคดีเคสของกามินเนี่ยกับต้องรวมพี่โจไปด้วยเพราะว่าบางคดีพี่ต้องเป็นโจทย์ร่วม กับน้องนะคะ
อืม
พี่อยากให้สังคมเปลี่ยนแปลง พี่ไม่ได้ต้องการที่จะแก้แค้นหรือว่าอะไรนะคะแต่พี่มองว่าสังคมเรากำลังป่วยหนักมากของการฟังความข้างเดียวของการใช้สื่อที่กล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐานแม้แต่สักชิ้นเดียว แล้วก็มีการข่มขู่ท้าทายอยู่ตลอดเวลาว่าจะลากพี่ไปให้ปปง.สตง.ตรวจเส้นทางการเงินแต่ไม่มีหลักฐานแม้แต่สักชิ้นเดียวเลยนะของคิงโพแดง
อืม อืม
ที่บอกว่าพี่ฟอกเงินตรงไหน
ครับ
ไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวของคุณสนธิที่จะบอกกามินฟอกเงินตรงไหน
อือฮึ
ไม่มีนะคะไม่มีมาโชว์แล้วที่คิงโพแดงบอกว่าพี่ไปจ้างยูสอวตารแล้วพี่ใช้เงินซื้อเพจไหนคะหลักฐาน
ครับ อือฮึ
ไม่มีค่ะมีแต่คำกล่าวหากับคำข่มขู่ เราจะอยู่กันในสังคมแบบนี้ใช่ไหม
ครับ อ่า
เราจะอยู่กันในสังคมที่ใครกล่าวร้าย ใส่ร้ายหรือกล่าวหาหรือใส่ความใครก็ได้
อืม
แล้วทุกคนก็พร้อมเชื่อแล้วก็คอมเมนต์ด่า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 แล้วก็คอมเมนต์ตอบรับว่าใช่เนี่ยมันจะต้องปั่นแน่นอนเลยเนี่ยยายป้าโจเนี่ยยายป้าบ้าบอนี่นะจะต้องเป็นคนเอาไปซื้ออะไรนะยุทธอวตารแน่เลยปั่นใน X พี่มี account ใน X สมัครไว้นานแล้วแต่พี่ไม่เคย active ใน X เลยค่ะ
อืม
พี่จะมีปัญญาเลยไปซื้ออวตารแต่พี่ชอบค่ะกล่าวหากันแบบนี้ดีมากทุกคอมเมนต์นะ อันไหนที่เข้าข่ายพี่แคปไว้หมดนะคะเคสปลาซิวปลาสร้อยนะ 5 ถึง 10 ปีค่ะรอไป ถ้าพี่แจ้งความไปแล้วใครพิมพ์ว่าป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างทางจิต พี่พิมพ์ว่าเป็นโรคตรงไหน โพสต์ของพี่อ่ะ โพสต์ใน Facebook อ่ะ ที่เป็นแฮชแท็กอ่ะ ไปอ่านโพสต์พี่หรือยังคะว่าพี่พูดถึงใคร อย่าพลาดนะคะคุณ
ใช่
SM Love
ใช่ใช
ระ
่
วังตัวเองให้ดีๆ
ใช่แล้วนะฮะ อยู่เฉยๆดีกว่าพี่บางทีอ่ะ
น้ำเลียบบอกว่า love พี่โจสุดๆสู้ๆครับพี่อ้อแล้วอย่าบอกนะคะว่า account อวตารตามไม่ได้ เคสนี้มันระดับชาติแล้วค่ะ คุณทำมันจนลามระดับชาติแล้วค่ะ คุณทราบไหมว่ามีตำรวจ
อือหือ
หน่วยไหนบ้างอะที่เข้ามาดูคุณไม่รู้ไง พี่รู้ คุณโจรู้หน้าตาไอ้คิงโพแดงไหมครับ ไม่รู้ค่ะแต่มีคนส่งข่าวพี่โจว่าเป็นคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้ซึ่งพี่โจบอกว่าอย่าไปกล่าวหาเขานะ อย่าไปกล่าวหาคุณแนนไอดอลใช่ไหมคะมีคนส่งข่าวให้พี่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาก็จะกลายเป็นเหยื่อเหมือนที่พี่เป็นเหมือนที่กามินเป็น ขอให้รู้หลักฐานแน่นอนก่อนที่จะไปกล่าวหาเขาไปกล่าวชื่อเขานะคะ
อือฮึ อือฮึ
มันไม่ดีค่ะการกล่าวหา
เดี๋ยวนะมันมีอะไรนะฮะ พี่ไม่สงสารชาลีบ้างเหรอเขาก็โดนโจมตี มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะ สิทธิของพี่โจที่ออกมาปกป้องตัวเองปกป้องน้องนะครับแล้วก็เรียกร้องสิทธิในเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะฮะ ตรงนี้พี่โจอธิบายก็ได้ครับ
จะให้พี่โจตอบไหมคะคุณเอิร์ธ พี่ไม่สงสารชาลีบ้างเหรอครับเขาก็โดนโจมตีหนักเหมือนกันเขาถูกโจมตีตอนไหนคะ เอิร์ธช่วยตอบพี่สิว่าน้องชาลีถูกโจมตีตอนไหน
ไม่มีทีมนะผมตัวคนเดียวนะบอกก่อนไม่เกี่ยวกับพี่ๆทุกคนนะการกระทำต่อไปนี้ที่ผมจะทำนะบอกว่าทำด้วยตัวผมเองนะทุกคนไม่รู้เรื่องไม่รับทราบนะถ้าจะโทษผมคนเดียวนะครับผมบอกแค่นี้ก่อน เพราะว่าผมไม่เคยคุยกับใครเป็นการส่วนตัว ข้อมูลทุกอย่างผมเก็บมาด้วยผมเอง ทุกคนไม่รู้เรื่องไม่รับรู้บอกผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า เวลาผมแรงด้วยตัวผมเองนะคนอื่นไม่เกี่ยวกันก่อน
คือเราไม่ได้มีกระบวนการนะฮะเรารวมกันในคนที่รักน้องฮะไม่มีกระบวนการใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ดังไหนโซดาน้องเป็ดคิงโพแดงเขาบอกว่าพี่อ่ะเป็นขบวนการแล้วพี่มีทีม20คน
ครับ
จากเหตุการณ์ไลฟ์ตีสี่ของคุณโจคุณโซดาและคุณเป็ดนี้เองค่ะท่านผู้ชมด้าน TikTok นะคะของคุณเป็ดค่ะก็ได้มีการโพสต์คอมเมนต์ต่างๆนะคะของคุณแน็กชาลีที่เข้าไปเม้นถึงตัวเองนะคะซึ่งทางด้านของคุณเป็ดก็ได้ตอบโต้ไปหลายคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะอาทิคอมเมนต์ที่หนุ่มแน็กชาลีนะคะมาเม้นในไลฟ์ตีสี่ค่ะว่าเป็ดมาด้วยจะเล่าอะไรให้เป็ดฟังเป็ดได้ตอบกลับไปนะคะว่าถ้าให้ผมไปคนเดียวผมไม่ไปนะครับเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองถ้าเจอกันตรงกลางมีผู้ใหญ่จัดสถานที่คุยให้และมีผู้ใหญ่กับสื่อมวลชนผมไปนะครับถ้าอยากเล่าอะไรให้ผมฟังส่งข้อความมาทาง TikTok ได้เลยนะครับผมรอตอบอยู่ครับหรือว่ามีหลักฐานอะไรก็รีบๆเปิดเลยครับผมรออยู่ครับหรือว่าจะส่งให้ผมดูก็ได้ครับต่อมาค่ะคอมเมนต์ของหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็บอกว่าเป็ดนักข่าวถามว่าเป็ดคือใครเขาไม่รู้จักแล้วก็บอกว่าไม่อยากเสียค่าน้ำมันรถมามีชื่ออื่นไหมนอกจากว่าเป็ดเนี่ยเผื่อว่าเขาจะรู้จักเป็ดน้อยงี้เหรอเป็ดมาคุยกับผมเองสบายๆดีกว่านะอยากให้ผมเอาให้สุดเลยไหมครับลองใช้ความคิดดูนะคิดช้าๆผมว่าผมเนี่ยไม่อยากให้ใครต้องมาโดนเหมารวมหรือว่าน้องๆผมเพื่อนๆผมอีกหลายคนที่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่าต้องมาเจอปัญหาไปด้วยเข้าใจนะซึ่งทางด้านของคุณเป็ดนะคะได้ตอบกลับไปว่า1ผมไม่สะดวกครับแต่ถ้าจะนัดเจอก็ขอสถานที่เปิดแล้วก็มีสื่อมวลชนเข้ามาได้มีเพื่อน FC หลายคนที่สงสัยที่อยากจะดูหลักฐานตรงนี้และคุณต้องพร้อมถูกตรวจสอบ 2 โดยที่ผมจะไลฟ์สดไปด้วยเพื่อเป็นความบริสุทธิ์ใจเพื่อเรียกร้องคืนความยุติธรรมให้กับกามินและคุณก็ต้องมาคนเดียวเท่านั้น มีแค่คุณกับผมแล้วก็สื่อคนกลางที่จะพูดคุยคุณต้องเตรียมหลักฐานมาพร้อมกับระบุแคปชั่นกำกับนะคะว่าผมตอบเมนแล้วนะครับตามนี้เลยครับคุณกล้ามาผมก็กล้าไปครับทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีก็ไปคอมเมนต์ตอบกลับนะคะว่าใครจะไปอุ้มเป็ดไม่ใช่เด็กแล้วนะตัวก็ไม่ได้นิดเดียวเดินกันดีๆก็ได้จากนั้นคุณเป็ดนะคะก็ได้ไปตอบกลับว่าคุณคิดดีๆนะเรื่องที่คุณพูดเนี่ยมันมักกำกวมให้ทัวร์ไปลงน้องจนสื่อโจมตีทำไมไม่ออกไปปกป้องคนที่ปากบอกว่ารักแต่ว่ามานั่งไลฟ์พูดให้คนตีความไปด่าจนคนไทยทะเลาะกันให้ลูกผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บตัวถ้าจิตตกคิดสั้นคุณคงสะใจสินะขณะที่ทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ของคุณเป็ดไปค่ะว่าเปล่าผมสงสารเหมือนพวกอวดฉลาดแบบอยู่บ้านเดียวกับเขารู้ทุกอย่างพูดเป็นช็อตช็อตกลัวดูโง่ไปกว่านี้ก็เลยอยากจะเตือนเลยอยากให้มาคุยหวังดีก็แค่นั้นเป็ดไม่ได้สำคัญอะไรเลยสู้ๆนะเป็ดเพื่อสติกเกอร์ของเป็ดน้อยก่อนที่ดราม่าทุกอย่างจะเริ่มซาลงไปค่ะแล้วก็ประทุขึ้นมาอีกครั้งนะคะเมื่อมีคนออกมาแฉคลิปเสียงดังกล่าวของ MVP แฟนคลับตัวยงของสาวกามินตามเนื้อหาข้างต้นที่ได้นำเสนอไปค่ะท่านผู้ชมคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะไม่ทราบเจตนาของคนที่เอาเรื่องออกมาแฉซ้ำเช่นกันนะคะว่าอยากจะโจมตีฝ่ายใดหรือไม่แต่ว่ากระแสโซเชียลในตอนนี้ค่ะแฟนคลับต่างก็เสียงแตกวิจารณ์กันนัวอีกครั้งอย่างไรก็ตามค่ะคนที่ทราบความจริงดีที่สุดนะคะคงมีแค่2คนก็คือแน็กชาลีและกามินเท่านั้นค่ะทั้งคู่ก็ได้สงบศึกแล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองกันต่อไปแล้วรักใครชอบใครเนี่ยก็เลือก support คนนั้นไปนะคะแล้วก็ move on กันจะดีกว่านะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ